จักสิเอิ้นว่าเช้านี้ดีบ่เพราะว่าช่วงนี้มันก็ใกล้แปดโมงแล้วค่ะนี่ส่องไฟสายใส่มันเลย <laughs> เป็นหยังจังนานตื่นแท้สามคนพ่อลูกนี่แม่ยิ่งอีน้อยๆนี่นะมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนค่ะแฮงตาตื่นสวยแฮงมักค่ะแม่ก็ปล่อยได้แม่ก็บ่เข้าไปปลุกจนได้ยินเสียงเอกอักเอกอักในห้องนั่นแหละก็จังค่อยฮู้ว่าพากันตื่นแล้วจังซี่นะฉันก็ค่อยเปิดประตูเข้าไปและนี่น้องก็มาเฝ้าใหญ่มิติใหม่แห่งการแปรงฟันก็ตีลังกาแปรงฟันไปเลยสิคะ <laughs> และนี่ค่ะเช้านี้แม่นบ่ที่แรกก็นั่งป้อนข้าวแดดมันยังบ่ทันได้มีเด้สักพักค่ะแดดจังได๋จังมาเอาอันนี้ก็ยังเวลาบ่ทันได้แปดโมงได้หญิงแดดก็ไล่แล้วค่ะขี้ข้านจมออกนอกกะกังห่มเลยแล้วกังห่มป้อนข้าวลูกไปเลยค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ครัวบ้านๆง่ายๆสไตล์คุณนายชมพูนุชเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้แม่ย่ากับมารับปับแป้เฝ้าเฮ็ดหยังบาตีเฝ้าเฮ็ดแนวกินค่ะเพราะว่ามื้อนี้สิปลูกมันปลูกมันไห้ใดบาตีบ่อึดตะไห้สิปลูกเพราะว่าหยังตีมันกูออกเบิดแล้วแม่หลายๆไห้แม่ก็เตรียมตัวสิปลูกไม่ตัวบัดนี้แม่ย่าก็พ่อปู่กับมุ่งหน้าไปก่อนส่วนไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำมื้อนี้ก็ต้องอยู่เอาดินแดนในฉันก่อนเพราะว่าฉันสิไลฟ์สดช่วงเช้าจังซี่นะแต่ว่าช่วงบ่ายช่วงแบบว่า สามสี่ รอบจังซี่ฉันก็สิเลี้ยงเองเลี้ยงลูกไปนำไลฟ์สดไปนำแบบนี้นะเช้านี้แม่ย่าทำอะไรไว้ให้วาตีแม่ย่าเราก็เฮ็ดแนวกินไปหน้าน่ะแล้วเราก็แบ่งให้พวกฉันพร้อมเช้านี้ก็สิมีหนึ่งปลาตะเพียนไข่ค่ะแล้วก็ใส่ผักย่างต่างหญ้าบักหลายดินแดนไหนโอ้กินข้าวน้ำแล้วก็ยังมานั่งน้ำมูได้สูเพราะว่ายังตีเห็นปลาตะเพียนดินแดนมากมากินได้หญิงเมนูปลาแต่ว่าก็ต้องระวังต้องเบิ่งเด้อปลาตะเพียนนี่กลางหลายเถอะเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็กินข้าวน้ำกันแค่ สามสี่ คนค่ะเพราะว่าพ่อปู่กับแม่ย่าก็ออกไปกินอยู่หน้านั่นนะแต่ว่าการปลูกมันมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่รถปลูกโอ้บ่แม่นเว้าผิดการปลูกมันมื้อนี้ก็ใส่รถปลูกนั่นล่ะบ่ได้ใส่คนปลูกดอกค่ะอยากสิบอกว่ามื้อนี้เด้อน้องมิวลองกินแบบว่าน้องกินจ้ำแจ่วหนึ่งปลาเบิ่งเด้เนี่ยเห็นบ่แฮงใหญ่ขึ้นแฮงเริ่มหัดกินป่นกินแจ่วไปเรื่อยๆเป็นลูกแม่เด้อลูกบ่แม่นว่าสิเลือกกินสิมากินแต่ทอดกงทอดไก่สิมากินแต่แนวที่เจ้าของอยากกินบ่ได้เด้ให้คิดพ้อว่าคนที่เขาบ่มีอีหยังกินถ้ามึงใหญ่ขึ้นนะบ่มีแนวกินดีๆบ่ได้มีทอดกงทอดไก่ทอดเฟรนฟงเฟรนฟรายมึงสิกินอีหยังกินผักย่างตางหญ้ากินตำบักฮอกตำบักหุ่งกินป่นกินแจ่วนะแม่ให้ได้ค่ะอย่าคิดว่าสิเลือกกินแต่ว่าตกเที่ยงกะเทศกินคือเก่าได้แม่หนูอยากกินมาม่าไปต้มมาม่าให้หนูกินหน่อยว่าซั่นว่า <laughs> บอกยังบ่ทันได้ขาดคำมื้อนี้ก็ขัวกันอยู่สามคนคือเก่าเด้ดินแดนมิวมิวแล้วก็แม่ค่ะอยู่นำกันเฮ็ดงานไปนำไลฟ์สดไปนำเลี้ยงลูกไปนำบันเทิงคักเพราะว่าพอไปไสบาตีก็คือจังว่านั่นล่ะหลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่ก็กวยลูกให้ฉันไลฟ์สดรอบแรกฉันลงจากไลฟ์สดก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็ขี่อีสมมุ่งหน้าไปที่นาเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะปลูกมันปลูกมันมื้อนี้สิพากันปลูกให้ได้บาตีก็ให้ที่เพิ่งกู้ออกและหญิงให้อยู่ติดเถียงนาน่ะนะแต่ว่าเฮาก็สิใส่รถปลูกเด้เฮาบ่ได้ใส่คนปลูกก็สะดวกสบายบ่คักคิดพ้อแต่กี้เนาะตอนที่ว่าใส่คนปลูกแม่สมัยเด็กน้อยเขาเจ้าสิมักจ้างเด้พวกเธอเคยไปบ่ฉันเด้อแฮงบ่มีไห้หน้าผาทางคือเขาแต่ว่ายามรับจ้างนี่ก็สู้ตายเด้อค่ะไปหารับจ้างได้วันละแปดสิบบาทได้วันละร้อยโอ้ยมันว่าซั่นนั่นเด้อตอนที่อยู่มหนึ่งมสองน่ะมันรับจ้างแบบนี้บ่คักเลยได้หญิงวันละร้อยวันละแปดสิบบาทนี่ว้ายแลนว่าซั่นนะหมู่นะ <laughs> ยันแต่เขาบ่ชวนไปแล้วตะกี้แม่นบ่ก็คิดว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ย่านเขาเจ้าว่าแบบว่าเป็นเด็กน้อยมันเฮ็ดบ่ดีมันเฮ็ดบ่ได้ข้างหน้าญาติแบบว่าบ่จ้างเฮาจังซี่นะหญิงเอ้ยแลนปลูกเอาค่ะแฮงแต่เสียบมันนี่ว้ายไว้บ่คักไว้พิบฉันตะกี้นี่ว้ายแลนทวนๆผืนได้แฮงผู้น้อยๆซะแล้วแลนเสียบแลนเสียบตีลังกาไปนำคู่กันแท้มันกับพองกันค่ะ ตะกี้ม่วนบอกคักตะกี้มันบ่ฮู้จักแน่ฮู้จักเนื้อได้หญิงฮู้แต่ความม่วนแล้วก็ฮู้แต่ว่าเออนะได้เงินจังซี่แหมณตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะใช้รถปลูกใช่ไหมแต่ว่าแม่ย่าก็บ่ปูเราก็ยังบ่คักใจได้หญิงก็ต้องย่างนำก้นรถค่ะไปเบิ่งว่าบ่องใดแบบว่าเสียบบ่ดีเสียบบ่ได้เสียบบ่ตั้งจังซี่นะเพิ่นก็สินำปลูกนำสามนำก้นแบบนี้ค่ะที่ฉันไลฟ์สดไปนำเฮ็ดงานไปนำเลี้ยงลูกไปนำแม่นบ่พ่อปู่แม่ย่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับมาหน้าแม่นบ่ฉันก็เว้าก็บอกกับ
ระหว่าง
เอฟ ซี ได้ว่าพวกเธอถ้าเบิ่งเด้อถ้าลูกฉันไปโรงเรียนเบิดสุคนแล้วฉันก็คงสิได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปแบบนี้แหละแล้วก็ไปไลฟ์สดอยู่หน้าพร้อมบอกไว้เลยว่าฉันสิเปลี่ยนบรรยากาศในการไลฟ์สดบ่ได้มานั่งไลฟ์สดในออฟฟิศแบบนี้จำเจแท้ๆผู้ใดอยากให้ฉันไปไลฟ์สดอยู่ไสบอกมาได้เลยสักพักมีอีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์มาบอกวางได้ฮู้บ่ไปไลฟ์ที่บ้านร้างค่ะอ้าวฉันถามเนี่ยบ้านร้างแถวบ้านเฮาน่ะบ้านร้างบ่แม่นว่าเป็นบ้านที่แบบว่าบ่มีคนอยู่แต่ว่าเขาสิบ่มีเจ้าของเด้มีเจ้าของแต่ไม่มีคนอยู่เข้าใจคำว่าบ้านร้างบ่พวกขอกพวกขี้มไปนั่งไลฟ์สดอยู่บ้านเขาเจ้าบ่ขออนุญาตเขาเขาสิว่ามึงเป็นบ้าแล้วเขาสิว่ามึงเมายาแล้วเขาสิปืนไล่โฮมึงแล้ว
คน
<laughs> การที่สิไปไล่มองใดก็ต้องเบิ่งกาลเทศะเบิ่งโอกาสเบิ่งความเหมาะสมพร้อมค่ะเขาสิว่าเฮาบ่ฮู้จักความนี่เห็นบ่ระหว่างที่แม่ลงจากไลฟ์สดก็แอวได้ตัวตุนน่ะแอวให้แม่ใส่รองเท้าให้แล้วก็แอวยางมาเฮียนยาเฒ่าจะแม่นมันฮู้จักคักซะเพิ่นก็อยากมาแฮงอยากมาเล่นเฮียนยาเฒ่าแฮงแฮงยาเฒ่าบ่อยู่เพิ่นก็มาคือเก่าเด้แต่ว่ามื้อนี้ยาเฒ่าอยู่เด้ยาเฒ่าก็นั่งเฝ้าเหลนโอ้ยนั่งเฝ้าเหลนสองคนมิวเพิ่นก็ว่าเด้แม่วันนี้ไม่ต้องนั่งอู่หรอกนะหนูจะนั่งกับน้องเองว่าซั่นว่า
น้อง
<laughs> หลับสุดน้องใหญ่ก็เอี่ยแล้วฉันก็ต้องมามีหน้าที่นั่งกวยลูกแบบนี้แหละน้องมิววางได้ฮู้บ่แม่แม่เหนื่อยไหมนั่งกวยผู้หนูอย่างนี้ถ้าแม่เหนื่อยแม่ไม่ต้องกวยก็ได้นะหนูใช้ขากวยก็ได้เอ้ยแต่สิมาทำทาเว้าหยังกูกวยสูมาแต่น้อยเท่าใหญ่ยังบอกน้อยๆนี่แฮงกวยมาตลอดค่ะ
สู มิว
<laughs>